เอาเดียวเอาคนหนึ่งเลย เลย
เอาเงินยังไงมาเนาะ
แล้วครึ่งเวลาหลังครับครึ่งเวลาแรกศูนย์ต่อศูนย์ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองสีชมพู บ้านคุยตาแข วังถ้ำ สีเหลืองนะครับ คุยตาแขหมู่แปดวังถ้ำหมู่หก คุยสินฝั่งนี้สุรเชษฐ์ทองคำฝั่งโน้นไพฑูรย์ไพโรจน์ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน องค์การบริหารส่วนตำบลคุยบ้านโองนำโดย นายกชอบรอดกสิกรรมร่วมกับคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และพนักงาน รวมโดยช่วยกันกับทุกหมู่บ้าน โอ้โหนี่ทักษะ ดีนะครับ พร้อมได้กำลังผู้ใหญ่บ้านด้วยนะทุกหมู่ ครบมาผู้นำท้องที่ท้องถิ่น โอ้โห รวมด้วยช่วยกันเนี่ย เปิดไปเปิดเกี่ยวบอลลงไม่ได้ สลับมาแถวสองโดนจิ้มหนีออกมา โอ้โดนเคลียร์ไปได้ครับ ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีม
โอ้ย
โอ้โหโมงแม่ไม่ตรงกรอบ อนุพงษ์ขายทอง เกือบไปเหมือนกัน
เออน้ำแดงไง
ศิวกรปีชาผู้สาประตู
เฮ้ยพี่ตี
เปิดตรงนี้ขึ้นมา
ทีมน้ำแดงตามไม่ถึง
ศิวกรเปิดมาถึงอนุพงษ์ขายทองแล้วนะอนุพงษ์ล็อกหนีไป อนุพงษ์ โอ้โหลูกนี้
ไอ้เบอร์สามนั่นก็ใช่
โอ้โหไปได้กระชากล็อกหนีไปทิ้งเลย แต่บอลหลุดไปโดนเกี่ยว ในฟาวล์ครับ
สองคนนะสองคนกันอ่ะ
อนุพงษ์ขายทองเป็นคนเปิดขึ้นมา อนุพงษ์ อนุพงษ์ยิงไกล จริงๆก็ยังศูนย์ต่อศูนย์
เราต้องตัวคนมี
หวังเท่ามันไม่ธรรมดานะมาถึงรอบนี้ได้
ไม่ลงอ่ะ
รอบรองเลือกคู่ที่สอง
ตอนเดี๋ยวผมอยากยุ่งเนี่ย เห็นจะดื้อผมก็ยังไงเดี๋ยวเลย
ช่วงพัก
ผมจะคนถอยคนเดียว
นายกชอบจากคู่พิเศษนะผู้นำ
เดียวผม
เออผู้สาวประตู กิตกรสังคงออกฝั่งนี้
เดิมพันเงินน้อยนะ
ผู้จัดแข
เดิมพันเงินน้อย
ก็ไม่บานไง
แก้วประธานโกจะไปกันแก้วเอา
เดี๋ยวทุ่มครับทางฝั่งทีมบ้านคุยตาแข คุยตาแขจะได้เริ่มลูกนี้จักริดเกตแก้วจักริด จักริดทุ่มเข้ามา เปิดสุภกรปรีชาผู้สาวตัวรับไว้ได้ ศิวกรปรีชาเปิดไกลมา โต้ลงมองกันอยู่ โอ้โหสกัดออกไป ด้านหลังฝั่งโน้นครับทางฝั่ง ทีมบ้านคุยตาแข ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่มาลุ้นกันว่าจะมีการยิงจุดโทษหรือไม่ เดินได้ทุ่มครับ หลวงพลสดชื่นทุ่มมาโอ้โหนี่ เหลือศิลปินก็ลำตัดบอลได้เกี่ยวไม่อยู่ครับ โอ้โห ทางอดิศักดิ์ อดิศักดิ์เปิดมาหูนี่ เลยไปครับจากกิจแก้วแก้ว ตามเข้าฮอตไม่ทันครับ แต่ยังจังหวะไม่ได้ทั้งคู่ ทุ่มฟาวทุ่มไม่ข้ามศีรษะ ทุ่มแบบหยอดหยอด เปลี่ยนข้างทุ่มครับ ให้ทั้งฝั่งทีมบ้านคุยตาแข ได้ทุ่มครับ จักริดเกตแก้วจะทุ่มเข้ามา จักริดทุ่มไกลเข้ามา ไม่ผ่านกองหลังของทางฝั่งทีม หวังถ้ำ ธีรพัฒน์รอดเขียว หมอสกัดเขียวไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปภาพสวยๆช็อตเด็ดๆได้ที่เพจของอบตคุยบ้านโอง ผมจะเป็นหลายร้อยภาพเลยครับ ช่างภาพบันทึกตั้งแต่คู่แรกยิงซ้ายข้ามคานครับแม่ลูกนี้ ไม่ตรงกรอบเหมือนเดิมครับอดิศักดิ์ศรีจันทร์ แต่หลายครั้งยังไม่ เป็นประตู ในการเปลี่ยนตัว ทางบ้านวังถ้ำ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันมาไม้สามลงไปครับ สามนี่ก็ ทศวรรษสุโภแก้ว แทนหมายเลขแปด จักริดเกตแก้ว ถึงทางของครึ่งเวลาหลังไกลเข้ามา บ้านวังถ้ำดึงขึ้นไปไม่ได้ครับ โดนดักไว้ได้ อ้าวจังหวะบอลเป็นของบ้านวังถ้ำมั่งไปได้ไหมลูกนี้โอ้โหจะรับสิบโอ้โหแม่เกือบ โอ้โหกองเชียร์ใจหายว่า โอ้โห ยกมาพานุพงษ์ไข่ทอง พานุพงษ์ล็อกหนีมาไหลขวาตามมาทัน โอ้โห จังหวะไปพลิกไปได้ครับพานุพงษ์ขวามาโอ้โหเรียบร้อยโอ้ ขาวมากลูกนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาลูกนี้พานุพงษ์ให้สวยครับแล้วก็อดิศักดิ์ศรีจันทร์ไม่พลาด ศรีจันทร์ปรีจันทร์นี้ หนึ่งศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ ใครเจอใครก็สนุกครับรอบชิง การบ้านมาแล้ว ออกมาอยู่นี่ บอลเริ่มเริ่มจากเกมประตูของทางฝั่งทีม บ้านคุยตาแขครับ ผู้สาประตู อิสรกรสังคง บอลสั้นออกขวามา ให้กับทศวรรษสู่โพเก้าทศวรรษ
มันรู้จักรอด
ทศวรรษปอดิเส้นมาโอ้ยอดิศักดิ์ศรีจันทร์จับไม่อยู่ ยกมือขอโทษเพื่อน หนึ่งศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็รู้ใครชนะคู่นี้ก็จะเข้าไปชิงกับคุยบ้านโองเดี๋ยวพักเหนื่อยกันสักครู่
เนี่ยแหละ มีสามองค์หรืออะไรไม่รู้อ่ะถ้า
บอลทุ่มแล้วออกด้านข้าง
ที่ใสไอ้นั่น
บานของท่านทุ่มมา
ซ้อนซ้อนกันเยอะ
ไปทางแคบ
ไม่รู้อ่ะ
เบียดทิ้งจังหวะอย่างได้อยู่ โอ้โหทันไหม ไม่ทันครับลูกนี้ วรโชติบดีรัตน์ มีการเปลี่ยนตัวเอาหมายเลขเก้าออกครับ นนทวัฒน์ อินสิริเอาหมายเลขสอง
จับมา
ศิวกรสดเออ
มันมัน
ธราพลสดชื่นครับ
น้อยแล้วก็คน
ธราพลสดชื่น หมายเลขสองลงมาผมบรรยายชื่อผิดถูกขออภัยครับเพราะว่าบางทีเขียนบัตร หรือก็รับมามามาอีกแล้วอดิศักดิ์ปล่อยเข้ากลางให้พานุพงษ์คายทอง ธราพลธราพลยังลูกยิงไกลนะครับแม่ลูกนี้ ปฏิญายังไหวอยู่ครับผู้สาประตูศิวกรปรีชา เซฟไว้ได้ครับ
นะจะมีออกมา ที่เอามาหมดที่ชุดนึงนะแต่ผมมันอ่ะ
ถึงเวลาหลัง สีชมพูบ้านคุยตะแขยังนำอยู่
เออ อ่ะ
ได้ แรงตรงนี้ขึ้นมาครับธราพลสดชื่นธราพล เอานี้ใครถึงก่อนเนี่ย โอ้ยสกัดออกไปได้เกือบไปเหมือนกันลูกนี้กองหลังอภิรักษ์ชูศิลป์
เลยอะปั๊มเหมือนกันเพราะที่ทำมาเราไม่มีสัญลักษณ์อะไร
ชอบเครื่องเสียงเลยสกุลสาวงานบวชงานแต่งทำบุญขึ้นบ้านใหม่กินเลี้ยงสังสรรค์ปลดรัเกษียณราชการติดต่อได้ครับสกุลสาวอยู่คลองไกล
ปั๊มแบบ
งานด้วยช่วยกันวันนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันขอขอบคุณ
ปั๊มเอา
ต่อคุยกันโอโดยนำโดยนายกชอบรอบกสิกรรม
ฮะ
พร้อมด้วย ผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่โอ้โหได้ออก แต่ทุ่มครับทางฝั่งทีม บ้านบางท่าน เปิดมาติด โอ้โหธีรพัฒน์ โดนดักได้ครับตรงนี้จ่าซ้ายขวาให้น้ำหนักเยอะศิริกกลำโอ้โหลูกนี้ โดนใครพานุพงศ์โดนใครเมื่อกี้ ศิริวิทย์ โดนใครสองศูนย์แล้ว
ตอกตะปูเลยเนี่ย
แจ็คเบอร์อะไรแจ็คคู่ไป
ยังไงก็ได้ช่วย
เบอร์สี่ศิริวิทย์กกลำ สองศูนย์โหงานอัดสองเท่าแล้วครับ
กันมันก็จะมีมันจะมีที่ ปั๊มที่ไม่ปั๊มบอกแม็กอะ ที่ทำมาพิมพ์แล้วเลยนะ คือมีปั๊มที่ไม่ปั๊มก็คือพอทำมาแล้วมันที่มันมีสัญลักษณ์
เอาจะกลับมาพลิกเหลี่ยมออกข้างข้างฝั่งนี้ครับ
ไม่ได้ปั๊ม
สองศูนย์งานหนักสองเท่าของทางฝั่ง
ไม่ได้ปั๊ม
ทีมบ้านวังท่าน
แล้วที่นี่พอมาบอก
ทุ่มไปได้ไหมลูกนี้ธันวาถาวร
เอ้ยอยากเห็นเบิร์ดเจ็ดโมงหกปีมันลงที่ว่า
มีมี
อย่างต่อครับปรึกษาประตู ศิริวิทย์ นี่ครับกิษณกรสังคงกฤษณกรหวดยาวมา ทันไม่มีอดิศักดิ์เสียจันทร์ ยังทันอยู่โอ้โหจังหวะในการจับบอลหลุดออกข้าง ถึงสุรเชษฐ์ทองคำบอกเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมบ้านวังถ้ำ ทุ่มเข้ามา บล็อกอยู่ไหมตรงนี้แม่เกิดไปเหมือนกัน
เหมือนอาจารย์
สกัดออกไปครับตรงนี้เป็นบอลทุ่มของฝั่งทีมคุณจะแขบ้างครับอดิศักดิ์โอ้โหศิริวิทย์จับบอลยาวเลยครับ สุภกรปรีชาบ้าเปิดยาวโต้กลับแล้วก็มาเอานี้ ปั๊บโอ้โห แรงพอ โอ้ถ้าเข้าในลูกคลาสสิกเลยครับเนี่ย สกัดเคลียร์ออกไป แต่ทุ่มอีกครั้งทางฝั่งบ้านบางท่าน นักฟุตบอลดีแล้วทุ่มเข้ามา ทุ่มฟาวล์เลย ทุ่มแบบไม่ข้ามศีรษะอ่า เราทุ่มเรียนเล่นกันไปเรียนรู้กติกากันไป
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
บอล เริ่มเล่นจากฝั่งทีมบ้านคุยตาแขครับ นำอยู่สองต่อศูนย์เป็นงานหนักสองเท่าของบ้านวังถ้ำนะครับตอนนี้ ภานุพงษ์ขายทอง กำลังศึกษาปริญญาตรีอยู่ด้วยเลย ภานุพงษ์ขายทอง ไอ้สั่งคือหลังมา บอลมาถึงอดิศักดิ์ศรีจันทร์เลย จังหวะเป็นของใคร อดิศักดิ์ ทักษะดีครับจังไปได้ไหมจะเปลี่ยนโพสิชั่นเล่นต่อได้ตัวเข้ากลางมาให้ภานุพงษ์ขายทองไหลไปทางซ้ายลุยยิงได้ไหมโอ้โหสามศูนย์งานหนักเลยครับโอ้โห พันธวัฒน์อินสิริหมายเลขเก้ายิงประตูที่สาม ระหว่างคุยตะแขนำห่างไปอีกเป็นสามศูนย์ โอ้โหงานหนักสามเท่าเลยครับ โอ้โห ศิวกรทนไม่ไหวว่าผมขอเล่นบ้าง อืม
ยังยังหนังเฉยเลย โดนแม็กด้วย
ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่ง อดิศักดิ์เปิดให้ศิริวิทย์ก๊กลำพักบอลลงมา ศิริวิทย์ก๊กลำเข้ากลางไปเปิดเตะยกมือโทษเพื่อน เปิดออกเหมือนกันจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งคุยตะแขครับ
สามศูนย์
พันธวัฒน์อินสิริ พันธวัฒน์สุดขึ้นหลังมาภานุพงษ์ขายทอง ภานุพงษ์ขวางมา ให้ไปที่วรโชติบริรักษ์คืนมาภานุพงษ์ขายทอง เปิดเข้ากลางมา จากบอลยังได้อยู่ครับทศวรรษสุโภเก้าออกข้าง ทศวรรษสุโภเก้าเปิด ชลาพลจับไม่ทันครับตรงนี้ ภานุพงษ์ขายทองตัดบอลได้ ไหลซ้ายขึ้นหลังมา หัวทิ้งยาวออกมา ครับแล้วผู้สินไปชุมชนปารุ่งบนการขายครึ่งเวลาหลังรอบรองชนะเลิศคู่สองผลปรากฏว่าเสื้อสีชมพูครับคุยตาแข อาได้เข้าไปชิงกับคุยบรรโองเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ชนะวังถ้ำสีเหลืองไปจากพันธวัฒน์หมายเลขเก้าหนึ่งประตูหมายเลขเจ็ดศิริวิทย์ก๊กลำแล้วก็ หมายเลขสี่ศิริวิทย์ก๊กลำหมายเลขสองอดิศักดิ์
เอออะไรกันไหล
ศรีจันทร์
ไหล
เข้าไปชิงคุยบรรโอง ให้พักเหนื่อยสักครู่ พักประมาณกี่นาที
ทำท้าไปผมจะไปหมดแล้ว
นายกชอบพักพักประมาณกี่นาที
ไปให้จบเกม
พักประมาณกี่นาทีพักกี่นาที ให้ให้ให้เขาหายเหนื่อยกี่นาที
ว่า การยี่สิบนาที
อ่ายี่สิบนะประมาณนะ บ่ายสอง ประมาณบ่ายสองเออพัก บ่ายสองชิงที่สาม บ่ายสองชิงที่สามนะครับบ่ายสอง ฟังเพลงเพราะๆจากสกุลสาวเถอะ ขอกาวกีฬาหน่อยก็ได้นะตัวเอง
ปั๊มนี่ก็ยัง นี่ยัง